สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแซมจากรถหมดสัญญาเช่ากันอีกแล้วนะ วันนี้แซมมี Honda Accord งามๆมานำเสนอมาแนะนำหนึ่งคันนะครับผม เป็น Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech หรือว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับผม คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ราคายังไม่ประกาศมาเลยนะ เดี๋ยวราคามาแล้วเหมือนเดิมจะรีบแจ้งกลับไปนะ ส่วนใครเห็นคลิปวิดีโอชุดนี้ สนใจรูปภาพเพิ่มเติม อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม โทรมานะ ราคามาแล้วจะแจ้งกลับไปนะครับผม ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าแซมจะขายได้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะติดในส่วนของนู่นนั่นนี่หรือเปล่านะ แต่แซมไม่สนใจนะ มาถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ดูก่อนนะ ถ่ายไปเหอะนะครับผม เผื่อขายได้หรือไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ แต่รถมันสวยจริงๆอะอดใจไม่ไหวจริงๆนะ เลยต้องมาถ่ายนะ งามจริงๆ เดิมทั้งลำนะครับ นี่ดู สวยจริงๆ นี่ดู เก้าหกสี่สี่ นะ ข้างหน้านะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า สี่ ตำแหน่งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตรงโลโก้ Honda แล้วก็มี Honda Sensing นี่เห็นไหม นี่นะ ดูไฟหน้าเฉียบขาดมากนะครับ ดู งามแท้ งามหลายๆ งามคักๆนะ ไฟตัดหมอก อู้ดู งามจริงๆนะ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับผม แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้า อันนี้เป็นแรงม้าของเครื่องยนต์นะครับผม นี่นะดู อันนี้คือสตาร์ทอยู่นะครับ เงียบกริบนะ นิ่งๆ เงียบๆนะ ดูโครงสร้างเขานะ เนี่ย รอยอาร์คต่างๆ คมมากนะครับ ชัดดู เห็นไหม ชัดมากนะครับ ดู เนี่ย แก้มเขา เนี่ย มาร์ก สีมาร์กจากโรงงาน หัวน็อตดู สวยมากนะครับ ดูฝากระโปรงเขา เห็นไหม เนียนเลยนะ ฝากระโปรงเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เอาเล็บจิกไป เนี่ย ไล่มา ไล่ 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 ดูสติกเกอร์ ไม่มีรอยแกะ รอยแงะ อาร์คอะไรต่างๆ อยู่หมด มอกเห็นไหม มอกมีรอยเนี่ย ขีดแต้มไว้ด้วย เนี่ย ดู เริ่มไล่มา ไล่มา เนี่ย เดิมจริงๆ เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม เดิมสนิท นี่ดู เดิมๆ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยยังมีนี่ เนี่ย sealer อยู่เลย จิกไปเนี่ย เดิมมากนะ เดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เดิมล้านเปอร์เซ็นต์ ดู ดู เครื่องยนต์นี่คือสตาร์ทอยู่นะ เงียบอยู่เลย เงียบกริบอยู่เลยนะครับ อ่ะ เนี่ยหัวน็อต ปิดฝากระโปรงหน้าเป็นโช้คอัพนะน่านี่เห็นไหม สวยจริง สวยบอกสวย เดิมบอกเดิมนะครับ ไม่ต้องห่วงโดนก็จะบอกว่าโดนโดนตรงไหนบ้างนะครับ ส่วนในส่วนของยาง ยางของโยโกฮาม่านะครับ ปี ยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สี่นะ ยางก็มีรอยเนี่ยรอยเบียดก็ตามการใช้งานเนาะ ต้องแจ้งก่อนนะครับ ตามการใช้งานนะครับ เออเดี๋ยวแซมลืมบอกไปมีต้องเก็บงานกันชนหน้านิดนึง นี่นี่นี่เห็นไหม เนี่ยตรงชายล่างนะนี่นี่ต้องเก็บงานนะครับผมนี่กันชนหน้านะ ฝากระโมฝากระโปรงไม่ต้องเก็บเลย ฝาสวย สวยมากนะ แล้วก็จะมีชายตรงนี้นิดนึง เนี่ยชายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับนะดูข้างๆก่อน ไฮบริดนะโลโก้ไฮบริด กระจก อ่าไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้างนะ มือเปิดก็เป็นตัว push start อ่าไม่ใช่ตัว smart keyless ดูภายในสวยจริง แผงข้างก็ หนังนะครับ เดินด้ายตะเข็บสีออกสีเทาๆ แล้วตรงนี้เป็นแบบลายไม้นะเห็นไหมเพิ่มความหรูหรานะ แล้วก็มีตัว เหมือน Memory Seat นะครับผมตัว Set Up ในส่วนของตัวเบาะไฟฟ้านะ คู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าเลย Set Up นะหนึ่ง สอง นี่พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ central lock นะ กระจกอัตโนมัติเฉพาะคู่หน้านะครับผมนี่นะ อันนี้เปิดฝากระโปรงท้าย นะครับผมดูในส่วนของเนี่ย ฝากระโปรงหน้าพลาสติกยังหุ้มอยู่เลยนะครับผม มา ดูเบาะก่อนเบาะไฟฟ้านะ คู่หน้านะเบาะก็ มีร่องรอยนะ นิดนึงนะครับผมแต่ว่าปีกยังไม่ล้มนะ ปีกยังไม่ล้มเลยนะ ดูซอกเห็นไหมแต้มสีแต้มเห็นไหมซอกสวยมาก เนี่ยสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยสวยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองดึงนิดนึง โอ้โหมันแน่นมากเลยอ่ะนี่อ่ะ นี่อ่ะไล่มาเห็นไหม เนี่ยคมมากคมจริง นะครับ แก้มก็สวยไหมดูแก้มเขาสวยมากนะครับ อืมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็มีระบบ ความปลอดภัยเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยอันนี้เป็นเหมือนกับอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ไม่แน่ใจนะ รู้แต่นี้เป็น push start แค่นี้นะครับผม พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ หน้าจอด้านซ้ายคือปรับในส่วนของตัว วิทยุด้านขวาปรับในส่วนของตัวหน้าจอ ผู้ขับขี่นะ มี cruise control ให้ด้วยนะครับ มี paddle shift ที่ พวงมาลัยนะ แล้วก็ในส่วนของอตัวนี้มีพวกระบบเตือนออกนอกเลนต่างๆนะครับ หรือว่าในส่วนของเตือนกันชนด้านหน้าต่างๆ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลย เดี๋ยวแซมพามาดูว่าวิธีการเปิดการใช้งานเป็นยังไง นะครับผม มาดูเลขไมล์กันก่อนแล้วก็แล้วกัน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรนะครับผมเลขไมล์แท้เลขไมล์จริงแน่นอน ตรงเรือนไมล์ตรงนี้นะครับ เป็นแบบในส่วนของตรงนี้เป็นเข็มไมล์เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบตัวเลข แบบตัวเลขของความเร็วเนี่ยถ้าสังเกตดีมันจะสะท้อนที่กระจกเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมนี่นี่เห็นไหมสะท้อนขึ้นมาเนี่ยมันจะซ้อนสะท้อนขึ้นจากเนี้ยนี่ตัวท็อปจะมีเท่านั้นนะเห็นไหม มันไม่อ่านี่โฟกัสละเดี๋ยวให้ดูก่อน โฟกัสไหมมันไม่โฟกัสเนี่ยโฟกัสละอ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหม แล้วมีตรงเนี้ยตรงมุมเนี่ยมันจะมีระบบเตือนพวก เตือนออกนอกเลนด้วยเตือนกันชนด้านหน้าด้วยเนี่ยมันไม่โฟกัสนี่นี่นี่ให้ดูใกล้ๆเห็นไหม นี่นี่เห็นไหมนี่นี่ เนี่ย ก็แสดงทั้งตัวเรือนไมล์ตรงหน้าจอนี้แล้วก็มันสะท้อนที่กระจกนะครับผมนี่นะ แล้วก็เวลาเราจะดู Honda Lane Watch นะครับเวลาเราจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ย เราก็ ผลักขึ้นมาเห็นไหมอันนี้ มุมกล้องเลี้ยวอ่ะมุมกล้องด้านซ้ายนะครับผม มุมกล้องด้านซ้ายส่วนถ้าเกิดดูกล้องรอบคันเลยเรากดตรงนี้นี่นี่ กดไปมับนี่เห็นไง อันนี้คือกล้องสามร้อยหกสิบองศาอันนี้คือกล้องหน้านะอันนี้คือกล้องหน้าถ้ากดไปอีก อันนี้กล้องซ้ายขวาละอันนี้ซ้ายขวาถ้ากดอีก อ่าคือการ back up กลับนะครับผมหรือเรากดที่หน้าจอ วิทยุก็ได้หน้าจอนี่ก็ได้เห็นไหมกล้อง เนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะก็เป็นลักษณะเหมือนกัน นะครับผม ยังไม่พอตัวนี้จะมีในส่วนของ ดูในส่วนของระบบการส่งกำลังเนี่ย ระบบไฮบริดชาร์จแบตอยู่ไหมคำนวณระยะ อัตราสิ้นเปลืองต่างๆนะครับ รวมไปถึง Navi Navigation นะมี Navigation ให้ด้วย นะครับตรงนี้เชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธได้หมด นะครับ นี่ ดูเนี่ยมี ยู เอส บี หนึ่ง ยู เอส บี สอง นะครับ เนี่ยมี ช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็มีตัว Wireless Charger ให้ด้วยนะอันนี้คันนี้ได้กล้องบันทึกหน้าด้วยนะนี่ ติดอยู่กล้องบันทึกหน้านะกดก่อน อ่ามองไม่ค่อยชัดเนาะกล้องบันทึกหน้า นี่นะกล้องบันทึกหน้า แล้วก็กุญแจรีโมทสองชุดสองชุดครบๆนะครับ มีโหมด Econ ถ้า Econ กดไปมาเป็นสีเขียวถ้าเป็นสปอร์ตอ่าเป็นสีแดงเลยดุดันดุดัน นะครับแอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะ Dual Zone ของใครของมันนะแยกเลย นะแยกกันของใครของมันนะ นี่โหมด อี วี เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีเบรกโฮนะ นี่นี่นะ ตามนี้ มาดูสำเนาเล่มรถนิดนึง ขอรีก่อน สำเนารถ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เครื่อง สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้าอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะครับ ภาษีตอนนี้ปีละ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับผมอันนี้คือในนามของบริษัทนะครับ นี่นะนี่สวยมาก ที่เท้าแขนก็มีช่อง ใส่โครงใส่ของกันแล้วก็มีช่องเสียบ ตัวชาร์จโทรศัพท์อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ นี่คอนโซลก็ตรงนี้เป็นลายไม้นี่นี่ลายไม้นะครับผม สวยๆเลยงามจริงๆนะ อ่ะลืมบอกไปถุงลมนิรภัยนะครับมี คู่หน้าสองลูกมีข้างเบาะอ่ะข้างเบาะอีกสองแล้วเป็นสี่แล้วแล้วก็มีที่ม่าน ม่านก็เนี่ยนี่เห็นไหม ม่านอีกสองเป็นหกละแล้วก็ อึ๊บ นี่มีไฟด้วย นะครับที่บังแดด ฝั่งคน นั่งมีไหมอ่าข้างฝั่งคนนั้นก็มีไฟนะครับแล้วก็ตรงกลางไฟส่องแผนที่ก็มี แล้วก็ อ่าใส่แว่นนะครับผมนี่นะ สวยเลยแล้วก็ยังไม่พอลืมให้ดูไฮไลท์ไฮไลท์ ตัวซันรูฟโอ้ลืมได้ไงนี่เปิดเลย กด นี่โยกไป อ่ะเห็นไหมโยกแล้วอ่าเป็นไงเก๋มาก เนี่ย เท่นะ นี่ ต่างๆปิดไฟนี่ ได้ซันรูฟด้วยตัวท็อปได้ซันรูฟนะเนี่ย เท่ไหม โอ้ เฟี้ยวๆเลยนะ ดูด้านท้ายต่อแล้วกัน นะมีม่านด้วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะปิดไป นี่ม่านนะ เป็นลายไม้เช่นกันนะครับ แล้วก็มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนท้ายด้วยนะส่วนไปถึงช่องเสียบตัว charger เป็น Type ยู เอส บี อยู่ นะครับ แล้วก็ที่เท้าแขน นี่มี ใส่ วางแก้วสองตำแหน่งรวมไปถึงในกรณีที่เราต้องการหยิบของด้านท้ายเนี่ย เราเอากุญแจมาไขตรงเนี้ยแล้วเอามือล้วงไปได้นะไม่ต้องไปเปิดฝาท้ายได้เบาะตรงนี้สามารถพับ พับราบมาได้นะ พับจากด้านในเลยแต่ต้องไป ล็อกอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวพาไปดูนะ โอ้ยขอดึงก่อน ดึงไม่ออกอะ นั่น อ่ะ สวยงามนะ อืม อ่ะ ไปต่อนี่ด้านหลังก็คือมาพร้อมกับ ตัวสปอยเลอร์หลังนะทรงหางเป็ดเลยงอนๆดูน่ารักน่ารักนะครับ เซ็นเซอร์หลัง สี่จุดรวมถึงกล้องถอยด้วยนะครับนี่กล้องถอยนะ นี่กล้องถอยหลังนะเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวก่อนเอาให้เต็มระบบเลย อืมนี่นะ สวยงามนะครับสวยงามมา เปิดท้ายหน่อย อึ๊บมาดูด้านท้ายนิดนึงนี่ สวยมากนี่ท้ายดู นี่ยังมีรอยอาร์คอยู่เลยเห็นไหมท้ายเขา เล็บจิกไปไล่มาไล่มา สวยจริงนี่ นี่เห็นไหมเล็บจิกไปสวย ดูตะเข็บเขาเห็นไหม เนี่ยสวยจริงนะครับนี่ นี่ นะครับเราก็ไล่มาอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเป๊ะ นะครับเหมือนกันเป๊ะนี่นะครับ สวยมากนะครับเดิมจริงๆ นี่ดูด้านด้านท้ายเห็นไหม สีรองพื้นด้านในเห็นไหม สีจะอ่อนๆอย่างนี้แหละแล้วก็เวลาพับเบาะแถวหลังเนี่ยเรา โยกเข้าหาตัวดึงเข้าหาตัวนะแล้วก็พับพับราบได้ นะครับผม มาลองดูด้าน ล่างนิดนึงนี่ รถปีใหม่ๆนะจะไม่มีล้ออะไหล่ละจะเป็นในส่วนของน้ำยาประสานนะชั่วคราวนะนี่เราดูรองพื้นเห็นไหม สวยไหมเนี่ย เนี่ยเดิมแต่ ไม่มีล้ออะไหล่แต่มีช่องใส่ล้ออะไหล่ให้ด้วยงงเหมือนกัน นะเห็นไหมเพิ่มเติมทีหลังได้เองนะ นี่เห็นไหมดูยาแนวจากโรงงานต้องเป็นแบบนี้ แบบนี้แหละเดิมล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดิมทั้งลำแน่นอนครับคันนี้นะ สวยจริงๆแหละนะ นี่นะ อืม มาดูต่อ นะครับ อืม ไล่มา เนี่ยเห็นไหมเม็ดคมมากเห็นไหมคมชัดเลย นะครับ อืม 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 เป็ด สวยมีมงมีม่านเหมือนกันซ้ายขวานะครับมีม่านเหมือนกัน นะ อืม แล้วฝั่งคนนั่งมั่งซอกเห็นไหมสวยงามเช่นกันนะนี่ซอก สติกเกอร์ไม่มีพ่นนะแลบเลิบแน่นอนนะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้าเช่นกันนะ แล้วก็แผ่นเพจของ Honda จะอยู่ฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะทุกคันจะเป็นแบบนี้นะ Honda Automobile Thailand เลขตัวถัง นะครับลงท้ายด้วยหนึ่งศูนย์สามศูนย์สองสองตรงกันไหมหนอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์สองสองตรงกันชัดเจนนะครับชัดเจนนะ ซอกนี้สวยงามมาเดี๋ยวดึง อ้าว ไหนๆดึงหูดู สวยจริงนะครับ เดิมไม่รู้จะเดิมยังไงแล้ว นะสวยมากนะ อ่า ภาษีต้องต่อให้แล้วหมดกรกฎา หมดกรกฎาหกแปดต้องต่อให้นะครับผมนี่ นี่นะภาษีมันหมดละกรกฎาหกแปดก็ราคายังไม่มานะครับก็ไม่รู้ว่าอย่างที่บอกจะขายได้หรือขายไม่ได้นะ แต่แซมก็มาถ่ายคลิปให้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม ไม่ได้สนใจนะขายได้หรือไม่ได้ถ่ายให้ดูก่อนเลยเผื่อขายได้นะส่วนใครเห็นคลิปวิดีโอชุดนี้ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม โทรมา add ไลน์ได้เลยศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผมศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองเดี๋ยวแซมส่งรูปภาพ ให้นะครับผมโอเคไงคลิปนี้ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผม ถ้าขายได้แล้วราคามาเท่าไหร่เดี๋ยวแซมโทรแจ้งนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ